ขอบพระคุณพระเจ้าครับพี่น้องครับ คืนนี้เป็นคืนวันจันทร์เมื่อวานเราก็ มีความสุขแล้วก็สดชื่นในการนมัสการพระเจ้านะครับผมเชื่อเช่นนั้นเพราะว่าเห็นท่าทีของพี่น้องในการไปนมัสการ ได้รับพระพรได้รับคำหนุนใจทั้งภาคเช้าและก็ภาคบ่าย ก็ เห็นพี่น้องมีชีวิตชีวาก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ ก็ทุกครั้งที่เรานมัสการพระเจ้าก็เรามีสันติสุขในพระเจ้าเกิดขึ้น นะครับแล้วก็ขอให้เรารักษาสันติสุขไว้ด้วยการที่เราไว้วางใจในพระเจ้า ยึดมั่นในพระองค์ ครับด้วยความเชื่อและศรัทธาอย่างถึงที่สุดนะครับพี่น้องครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจงมองที่พระเจ้าครับ นะครับอย่ามองที่ปัญหาเหล่านั้น อย่ามองที่ความเป็นไปของโลกนี้โลกนี้เปลี่ยนแปลงเสมอครับไม่ว่าอะไรทั้งสิ้นเปลี่ยนแปลง ร่างกายของเราก็เปลี่ยนแปลงไปทุกวัน นะครับ แต่ละวันก็เซลล์ต่างๆก็ มีอายุมากขึ้นก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับทุกสิ่งมันก็เปลี่ยนแปลงอย่าแปลกใจอย่าประหลาดใจ ถ้าทุกสิ่งมันเปลี่ยนแปลงไปบางสิ่งบางอย่างเราคิดว่า จะอยู่กับเราตลอดเวลานะครับจะเป็นอย่างนั้นอยู่เสมอ นะครับจะไม่เป็นอย่างนั้นครับมันจะเปลี่ยนไปครับเพราะฉะนั้น เราตั้งสติไว้เลยว่า ทุกอย่างที่เราเห็นนะครับไม่มีอะไรที่จีรังและยั่งยืนเราต้องขอบคุณพระเจ้า ลมหายใจของเราทุกวันนี้นะครับเรา รักพระเจ้าให้ดีที่สุด นะครับเรา นมัสการพระองค์ให้ดีที่สุด ใส่ใจฝึกฝนจดจ่ออยู่กับชีวิต ในพระเจ้าให้ดีที่สุด การหวังใจในสิ่งอื่นนั้นย่อมทำให้เราผิดหวัง แต่หวังใจในพระเจ้าไม่เคยผิดหวังในพระเจ้านะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ไว้วางใจในพระเจ้าสร้างชีวิตอยู่ในพระเจ้าก็อย่างที่พระเยซูคริสต์ทรงสอนนะครับว่าเป็นเหมือนกับผู้ที่สร้างบ้านไว้บนศิลา แม้ลมจะพัดพายุจะพัดมาน้ำจะไหลหลาก แต่ว่าบ้านหลังนี้จะยังคงยืนหยัดอยู่ได้ นะครับทั้งท่ามกลางความปั่นป่วนของโลกนี้ นะครับเพราะฉะนั้นขอพี่น้องนะครับมีความไว้วางใจในพระเจ้าให้ถึงที่สุดนะครับ พี่น้องครับวันนี้เราก็จะมาพูดต่อเรื่องของ การสรรเสริญพระเจ้านะครับเรายังคงอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่เก้าสิบห้าอยู่ ครั้งที่แล้วเนี่ยผมก็พูดถึงเรื่องของ อ่าสิ่งที่ผู้เขียนเนี่ยเชิญชวนให้เรานะครับร้องเพลงด้วยความยินดีโห่ร้องด้วยความชื่นบานนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับมันเป็นอากัปกิริยาอาการของการนมัสการพระเจ้า เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาผมก็ให้ความรู้กับพี่น้องไปว่าการนมัสการพระเจ้านั้นเนี่ย มีความสำคัญมากแค่ไหน นะครับและเราไม่อาจ นะครับที่จะหยุดการนมัสการพระเจ้าได้ นะครับคนที่หยุดการนมัสการพระเจ้าก็คือคนที่ขาดลมหายใจฝ่ายวิญญาณ นะครับขาดน้ำแห่งชีวิต นะครับฝ่ายวิญญาณไป ดังนั้นขอให้เราตระหนักถึงการนมัสการพระเจ้าอยู่เสมอ นะครับและการนมัสการพระเจ้าที่สำคัญก็คือการนมัสการพระเจ้าที่อยู่ร่วมกัน กับพี่น้องนะครับมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับเป็นเหมือนความยินดีที่เป็นเหมือนน้ำมันไหลอาบลงมา ทำให้เกิดความชื่นชมยินดีนะครับผมก็ได้หนุนใจพี่น้องไปในเรื่องเหล่านี้นะครับ วันนี้เรามาต่อนะครับใน ประการต่อมาว่าเราควรมีท่าทีอย่างไรในการสรรเสริญพระเจ้าใช่ไหมครับ เราควรมีท่าทีอย่างไรในการสรรเสริญพระเจ้า เราอธิษฐานกันก่อนนะครับสาธุการแด่พระเจ้า พระบิดาผู้ทรงรักเรา และผู้ทรงประทานลมหายใจให้แก่เรา และประทานสติปัญญาและกำลังเรี่ยวแรง ให้กับเราทุกวันเสมอ ข้าแต่พระเจ้าลมหายใจยังอยู่ในชีวิตของข้าพระองค์เพราะพระเจ้าทรง ให้ข้าพระองค์ดำรงชีวิตอยู่ พระบิดาจะข่าววันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนั้น ข้าพระองค์มอบไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้า พระองค์จะข้าขอพระเจ้าอวยพระพรแก่พี่น้องของข้าพระองค์ที่ ได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าในทุกๆครั้งให้เขาจำเริญขึ้นเติบโตขึ้น ด้วย พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ในค่ำคืนนี้เรามอบไว้กับพระองค์ในพระนาม พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนครับ เราควรมีท่าทีในการนมัสการสรรเสริญอย่างไรนะครับซึ่ง ผมคิดว่าเรื่องนี้นะครับผมก็ได้เทศนาไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ แต่ก็เราก็เอามาแยกย่อยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ฟังคำเทศนา วันอาทิตย์ที่ผ่านมาอย่างที่ผมบอกกับพี่น้องแล้วว่าประการแรกเนี่ยนะครับ เราต้องมีท่าทีนะครับที่เป็นความ เป็นความปรารถนาแห่งการสรรเสริญยกย่องพระเจ้าเนี่ยจากจิตใจของเรานะครับ อย่างที่ผมบอกกับพี่น้องว่า ในพระวจนะของพระเจ้ากล่าวว่าพระเจ้านั้นทรงเป็นพระวิญญาณ ดังนั้นผู้ที่นมัสการพระเจ้านั้นต้องนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริง นะครับซึ่งผมก็ได้อธิบายกับพี่น้องไปว่าด้วยจิตวิญญาณนั้นเราก็เข้าใจแล้วนะครับว่ามาจากจิตใจของเราก่อนนะครับ ด้วยความจริงนั้นก็คือตามความจริงที่พระเจ้าทรงเป็น นะครับที่พระเจ้าทรงเป็นเราจะไม่นมัสการพระเจ้าโดยการใช้ตัวแทน ไม่ว่าจะเป็นรูปของพระองค์หรือจะเป็นอะไรก็ตามแต่หรือจะเป็นผู้แทนของพระองค์หรืออะไรก็ตามแต่เราจะไม่ใช้ รูปของพระเจ้าหรือนมัสการพระเจ้าผ่านทางบุคคลใดสิ่งใด นั่นไม่ใช่ความจริงที่พระเจ้าทรงเป็นดังนั้น นะครับความจริงนั้นก็คือตามที่พระเจ้าทรงเป็นคือพระองค์ทรงเป็น ความรักพระองค์ทรงเป็น ชีวิตของเราพระองค์ทรงเป็นความบริสุทธิ์อะไรต่างๆเรานมัสการพระเจ้าตามนั้นนะครับ ที่พระเจ้าทรงสำแดงให้เรารู้จักพระองค์แล้วนะเราขอบคุณพระเจ้าดังนั้นสิ่งที่ออกมาจากภายในผมบอกกับพี่น้องว่าเมื่อเราไปนมัสการพระเจ้านั้นอย่าลืมนะครับอย่าลืมหัวใจของเรา ที่จะนำออกไปเป็นเครื่องถวายบูชาที่ดีที่สุด ที่พระเจ้าต้องการ ไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองของเราไม่ใช่เงินถวายไม่ใช่ อาหารที่เรานำไปหรือไม่ใช่ เสื้อผ้าที่เราใส่ไปนะครับสิ่งต่างๆนั้นเนี่ยมันจะเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้เมื่อจิตใจของเราถวายเกียรติแด่พระเจ้า นะครับพระเจ้าทรงรับได้ทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าเราจะถวายอะไรสิ่งใดนะครับจะมีค่า ในสายตามนุษย์หรือไม่มีค่านะครับไม่สำคัญนะครับ แต่ว่าถ้าจิตใจของเราเนี่ยนะครับถวายกับพระเจ้าพระเจ้าทรงพอพระทัยในสิ่งต่างๆทั้งสิ้นนะเราต้องขอบคุณพระเจ้านะครับอันนี้ก็คือประการแรกที่ผมได้บอกกับพี่น้องไปเมื่อวันที่ผมเทศนา แล้วก็วันนี้นะครับผมจะพูดถึงท่าทีต่อมา ที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากที่จิตใจของเรานั้นเนี่ย จดจ่อกับพระเจ้ารักพระเจ้าปลาบปลื้มปิติยินดีในพระเจ้าสิ่งเหล่านี้มันก็จะเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการชูมือขึ้น นะครับหรือการยกมือขึ้น หรือการปรบมืออันนี้นะครับสิ่งเหล่านี้ ในบางที่บางแห่งเนี่ยเขาไม่ไม่ทำเลยนะครับไม่กล้าที่จะทำไม่กล้าที่จะชูมือขึ้นไม่กล้ายกมือขึ้นไม่กล้าปรบมือแม้ว่าเขาจะมีความรู้สึกปลาบปลื้ม ในพระองค์ก็ตามแต่ว่าเขาจะอยู่เงียบนะครับแล้วก็เขาคิดว่าท่าทีเงียบๆแบบนั้นเป็นท่าทีที่เป็นท่าทีที่ยำเกรงพระเจ้าเป็นท่าทีที่ให้เกียรติพระเจ้า แต่พี่น้องครับพี่น้องต้องจำไว้ว่าความชื่นชมยินดีคือท่าทีที่พระองค์ทรงพอพระทัยที่สุด นะครับความชื่นชมยินดี พระเจ้าเป็นท่าทีที่พระเจ้าพอพระทัยที่สุดดังนั้นในพระวจนะของพระเจ้าจึงบอกว่าหลายจงชื่นชมยินดีในพระเจ้าจงชื่นชมยินดีเถิดข้าพเจ้าขอย้ำนะครับว่าท่านทั้งหลายจงชื่นชมยินดีเถิด ดังนั้นนะพี่น้องครับถ้าถ้ามีบางคนบอกว่าเราต้องยืนสงบหลับตาลงเงียบๆนะครับ นั่นคือท่าทีที่เป็นการถวายเกียรติพระเจ้าหรือยำเกรงพระเจ้าผมจะบอกให้นะครับว่ามันไม่มันไม่ใช่เสมอไป นะครับมันไม่ใช่เสมอไป ถึงแม้ถึงแต่ไม่ได้หมายความว่าการยืนสงบนั้นจะไม่ได้เป็นการถวายเกียรติพระเจ้าถ้าหัวใจของเขาเนี่ยปิติยินดีในพระเจ้านะครับมันก็เป็นวิธีหนึ่งเป็นท่าทีหนึ่ง แต่คนที่ยืนเงียบๆนะครับแล้วจะบอกว่าคนที่ชูมือยกมือหรือปรบมือเนี่ยด้วยความยินดีในพระเจ้าออกมาจากหัวใจเนี่ยนะครับเป็นการไม่ให้เกียรติพระเจ้าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเช่นเดียวกัน เพราะพระวจนะของพระเจ้าได้พูดถึงสิ่งเหล่านี้ไว้นะครับพี่น้องครับแต่ผมอยากจะบอกกับพี่น้องอย่างนี้อย่างที่ผมอธิษฐานอย่างที่ผมเทศนาไปแล้วนะครับวันอาทิตย์ว่า อาการเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นการชูมือยกมือหรือปรบมือนั้นเนี่ยไม่ใช่เป็นท่าทีหรือเป็นอาการที่พระคัมภีร์บอกให้เราทำนะ แต่สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นโดยการที่เพราะหัวใจของเราจิตใจของเราเนี่ยปลื้มปิติยินดีในพระเจ้าอย่างถึงที่สุด สดุดีบทที่หกสิบสามข้อสี่นะครับพี่น้องครับได้กล่าวว่าเช่นนั้นแหละข้าพระองค์จะถวายสาธุการแด่พระองค์ ตราบที่ข้าพระองค์มีชีวิตอยู่ข้าพระองค์จะชูมือต่อพระนามของพระองค์ นะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับพี่น้องครับในพระธรรมสดุดีบทที่สามสิบสี่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ครับข้อที่สอง บอกว่า จงชูมือขึ้นตรงต่อสถานนมัสการ และถวายสาธุการแด่พระยาเวห์เห็นไหมครับจงชูมือขึ้นนะครับ อีกข้อหนึ่งครับพี่น้องครับซึ่งมีหลายข้อนะครับแต่ผมพยายามที่ยกมาให้พี่น้องนะได้เห็นว่าพระวจนะของพระเจ้ากล่าวว่าอย่างไรนะครับบอกว่าสดุดีบทที่หกสิบเอ็ดอ่าหก สี่สิบหกข้อหนึ่งครับพี่น้องครับ บอกว่าชนชาติทั้งหลายเอ๋ยจงตบมือ จงโห่ร้องถวายแด่พระเจ้าด้วยเสียงยินดี เห็นไหมครับด้วยเสียงยินดีอันนี้ก็คือท่าทีการ ชูมือยกมือตบมือนะครับซึ่ง เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก่อนที่จะจบการ การนมัสการพระเจ้านะครับผมก็นำพี่น้องให้ฝึกสิ่งเหล่านี้ นะครับและผมรู้ว่าในเวลานั้นพี่น้องที่ยกไม้ยกมือขึ้นเนี่ยก็ทำตามผมที่ผมบอกเป็นการฝึกนะครับเป็นการฝึกซึ่ง ผมทำอย่างนั้นเนี่ยก็เพื่อว่าไม่ให้พี่น้องรู้สึกนะครับไม่ให้พี่น้องรู้สึก ประหม่าหรืออายในการทำอย่างนั้นเพราะว่าผมเชื่อว่าบางคนนะครับ เมื่อนมัสการพระเจ้าเนี่ยเขาปลื้มปิติจริงๆนะครับเขาปลื้มปิติจริงๆอยากที่จะอยากที่จะโห่ร้องขึ้นมาหรืออยากที่จะยกมือขึ้นแต่ว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่เข้าใจว่าการที่ยกมือชูมือหรือโห่ร้องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับหรือหรือพูดเสียงดังกล่าวหรือเสียงดังฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าอะไรแบบนี้นะ เขาก็อาจจะเข้าใจว่าเออมันไม่เหมาะสมเพราะว่าที่คริสตจักรไม่เคยให้ทำแบบนี้อะไรต่างๆเนี่ยแต่ผมบอกกับพี่น้องนะไม่ใช่นะครับผมอยากให้พี่น้องทำอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นแต่ว่า สิ่งที่เป็นอย่างนั้นหรือเกิดขึ้นด้วยอาการอย่างนั้น นี่มันต้องออกมาจากหัวใจจริงๆนะครับไม่เช่นนั้นมันจะกลายเป็นการกำหนดลักษณะการนมัสการโดยคริสตจักรซึ่งไม่ได้เน้นที่ใจของเราในการในการปิติยินดีในพระเจ้านะครับแต่ผมเน้นเรื่องใจที่ปิติยินดีแต่ถ้าพี่น้องเองไม่มีใจปิติยินดีแน่นอนนะครับอาการเหล่านี้การชูมือยกมือหรือปรบมือเนี่ยก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น ให้พี่น้องลองพิจารณาดูนะครับพี่น้องครับว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราสมควรถวายแด่พระเจ้าหรือไม่เพราะพระคำของพระเจ้าได้กล่าวไว้นะนี่นั่นคือประการที่สองประการแรกก็คือออกมาจากหัวใจประการที่สองก็คือการชูมือยกมือหรือปรบมือนะครับในประการต่อมานะครับประการที่สามคือการเต้นโลด ความจริงการเต้นโลดเนี่ยหรือเต้นรำเนี่ยพี่น้องครับการเต้นรำเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่การเต้นรำที่เป็นที่เป็นระบบหรือว่าเป็นรูปแบบที่ฝึกมานะครับผมไม่ได้พูดถึงการเต้นรำหรือเต้นโลดที่เป็นเป็นรูปแบบของการฝึกมาเพราะว่าการฝึกมาบางทีเราก็จะต้องเต้นตามรูปแบบที่เราฝึกมาและมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นจากจากหัวใจของเรา แต่การเต้นนะครับการเต้นโลดหรือเต้นรำเนี่ยมันเต้นอย่างที่ไม่มีไม่มีระบบของการฝึกมานะครับนั่นคือการเต้นเต้นโลดหรือเต้นรำอย่างนั้นจริงๆ นะครับ ในกิจการพี่น้องครับเรื่องเรื่องอาการเหล่านี้มันมีอยู่ในพระคัมภีร์ไหมก็ในกิจการบทที่สามนะครับข้อที่แปด มันเกิดกับชายคนหนึ่งครับพี่น้องครับ ที่หายจากอาการเป็นง่อย นะครับหายจากอาการเป็นง่อย เมื่อเปโตรเมื่อท่านเปโตรกับยอห์นเนี่ยนะครับได้รักษาโดยพระนามของพระเยซูคริสต์นะครับที่ทางเข้าพระวิหารถ้าพี่น้องอ่านนะครับ ก็ทำให้คนนั้นเนี่ยหายจากการเป็นง่อย พอหายจากการเป็นง่อยนี่แน่นอน ว่าความปลื้มปิติความยินดีหรือความดีใจนะครับที่เราพูดถึงเนี่ยมันเกิดขึ้นในหัวใจของเขาเกิดขึ้นในอารมณ์ในความรู้สึกของเขาที่เขารู้สึกว่าขอบพระคุณพระเจ้าจริงๆที่เขาหายจากจากการเป็นง่อยนี้เพราะว่าการที่หายจากเป็นง่อยเป็นเรื่องที่มีคุณค่าวิเศษสุดสำหรับชีวิตของเขา นะครับสำหรับชีวิตของเขาเพราะฉะนั้นความปลื้มปิติมันจึงเกิดขึ้นอย่างฉับพลันและก็สูงยิ่ง จึงทำให้เขาลุกขึ้นแล้วก็เดินเต้นโลดสรรเสริญพระเจ้านะครับในกิจการบทสามข้อแปดบอกว่าเขาจึงกระโดดขึ้นยืนและเดินเข้าไปในพระวิหารพร้อมกับเปโตรและยอห์นทั้งเดินทั้งเต้นโลดและสรรเสริญพระเจ้าไป อันนี้คืออาการของคนที่มีอ่ามีมีความรู้สึกปลื้มปิติในพระเจ้าอย่างแท้จริง นะครับผมเน้นนะครับว่าอาการทุกอาการเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นอันเนื่องมาจากการปลื้มปิติในพระเจ้าอย่างแท้จริง และสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นโดยไม่เคอะเขิน นะครับโดยไม่เคอะเขินโดยไม่รู้สึกว่าเออเราเราเป็นคนที่พยายามที่จะเต้นพยายามที่จะลำ นะครับไม่ใช่เหมือนกับว่าคริสตจักรบางคริสตจักรอาจารย์หรือว่าผู้นำประชุมพยายามวางรูปแบบของการนมัสการพระเจ้าให้เกิดขึ้นแบบนี้ ทุกครั้งนะครับให้เกิดขึ้นแบบนี้ทุกครั้งในการเต้นโลดในการเต้นลำในการยกมือถ้าคนคนนั้นเนี่ยนะครับไม่มีใจนะครับไม่มีความรู้สึกปิติยินดีในพระเจ้า สิ่งอาการเหล่านี้ที่เกิดขึ้นที่การพยายามทำเนี่ยนะครับมันก็เกิดการรู้สึกเคอะเขินนะครับเป็นธรรมดา นะครับอย่างไรก็ตามนะ ผมบอกกับพี่น้องว่าผมหวังที่จะให้คริสตจักรของพระเจ้าเนี่ยนะครับมีอาการเหล่านี้แต่มันต้องเกิดขึ้นจากหัวใจแต่ถ้ามันเกิดขึ้นจากความปิติจริงๆพี่น้องไม่ต้องไปเคอะเขินพี่น้องไม่ต้องกลัวพี่น้องไม่ต้องอายพี่น้องไม่ต้องไปไม่ต้องไปคิดอะไรทั้งสิ้นพี่น้องสรรเสริญพระเจ้านะครับและพระเจ้าทรงได้ได้รับเกียรตินะครับเนื่องจากอาการเหล่านี้ที่เกิดขึ้นจากความปิติและยินดีนะครับ พี่น้องครับเราจะเห็นว่าการเต้นโลดนั้นเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเพราะรูปแบบในการสอนใช่ไหมครับผมไม่เคยสอนให้พี่น้องเต้นโลดนะผมไม่เคยสอนว่าต้องเต้นอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรูปแบบของการเต้นโลดสรรเสริญพระเจ้าเนี่ยนะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะรูปแบบในการสอนว่าต้องทำอย่างไรหรือทำตามกันที่พี่น้องในคริสตจักรทำกันแต่มันเกิดขึ้นเพราะปัจจัยที่เป็นเหตุให้เกิดความยินดีอย่างเต็มล้นปลื้มปิติภายในจิตใจของผู้นั้นนะครับ ตัวอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องครับที่มีอยู่ในพระคัมภีร์ซึ่งผู้นี้เป็นถึงกษัตริย์ นะครับพี่น้องครับปกติแล้วเนี่ยกษัตริย์เนี่ยต้องมีท่าทีที่เขาเรียกว่าท่าทีที่สุขุมใช่ไหมครับท่าทีที่สุขุมนะครับไม่ไม่ทำอะไรที่เป็นเหมือนกับการการที่เมื่อสมควรกับฐานะแห่งการเป็นกษัตริย์ กษัตริย์ดาวิดพี่น้องครับผู้เป็นกษัตริย์เนี่ยพี่น้องพี่น้องรู้ไหมครับว่าท่านได้เคยเต้นรำถวายต่อพระยาเวห์เนี่ยจนผ้าหลุดนะ นะจนผ้าหลุดนะครับแต่ว่าในพระคัมภีร์นั้นเนี่ยเมื่อพูดถึงว่าท่านดาวิดได้เต้นรำถวายพระยาเวห์จนผ้าหลุดเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าผ้าที่ใส่อยู่มันหลุดทั้งหมดแต่หมายความว่าผ้าที่พาดบ่าซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของกษัตริย์เนี่ยมันหลุดแค่นั้นเองนะครับหลายคนพูดถึงว่าท่านกษัตริย์ดาวิดเต้นรำจนผ้าหลุดหมายความว่าหลุดจนเห็นจนเห็นชั้นในหรือจนเห็นสิ่งที่อยู่ภายในไม่ใช่ไม่ใช่นะครับเต้นจนผ้าที่พาดบ่าซึ่งเป็นผ้าของกษัตริย์สัญลักษณ์ของกษัตริย์เนี่ยมันหลุดมันหลุดไปเท่านั้นเองนะครับ อะไรที่ทำให้ท่านกษัตริย์ดาวิดเนี่ย อดไม่ได้ที่จะลำเต้นรำถวายพระยาเวห์ ก็เพราะว่าท่านได้รับหีบพันธสัญญาของพระเจ้ากลับคืนมา กลับคืนมาสู่พระสู่ พระนิเวศที่เป็นพระพลาของพระของของพระเจ้าในเวลานั้นเพราะว่ามีมีพวกอามาเลกที่เข้ามาโจมตีและยึดเอายึดเอาหีบพันธสัญญาของพระเจ้าไป พี่น้องครับหีบพันธสัญญานั้นเป็นตัวแทนของพระเจ้าที่อยู่ท่ามกลางชนชาติอิสราเอลและเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับชนชาติอิสราเอล นะครับถ้าหีบพันธสัญญานี้หายไปนะครับจากจาก เต็นท์ พระวิหารนัดพบนั้นนะครับ มันจะทำให้ชนชาติอิสราเอลขาดกำลังใจ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพระเจ้าทรงสั่งให้สร้างนะครับหีบพันธสัญญานี้และตั้งไว้ในเต็นท์นัดพบนั้นเนี่ยและทุกคนที่นมัสการพระเจ้าเนี่ยนะครับแต่นมัสการพระเจ้าที่เต็นท์นัดพบนั้นและพระเจ้าเองก็ทรง ปรากฏพระสิริของพระเจ้าท่ามกลางพลับพลาที่มีเต็นท์นัดพบนั้นทุกครั้งที่มีการนมัสการพระเจ้าเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อหีบพันธสัญญานั้นนะครับไม่ได้อยู่แล้วกษัตริย์ดาวิดเองนะครับก็ร้อนใจในเรื่องเหล่านี้และเมื่อสุดท้ายนั้นนะครับ หีบพันธสัญญาได้กลับมาเพราะว่าศัตรูไม่สามารถนะครับ ที่จะยึดหีบพันธสัญญานั้นไว้ได้เพราะว่า ภัยพิบัติเกิดขึ้นกับพวกเขาสุดท้ายเนี่ยนะครับเขาคืนหีบพันธสัญญานั้นมานะครับแล้วทำให้กษัตริย์ดาวิดเนี่ยออกไปต้อนรับ พอออกไปต้อนรับท่านเมื่อท่านเห็นหีบพันธสัญญาท่านรู้สึกปลาบปลื้มปิติ นะครับในสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของพระเจ้าเนี่ยกลับมานะครับ ดังนั้นเนี่ยท่านจึงเต้นถวายพระเจ้าเต้นรำถวายพระเจ้า นะครับจนภรรยาของท่านเนี่ยนะครับคือมีคานเนี่ยนะครับ เมื่อกำลังจะเข้ามาใกล้พระราชวังนั้นมีคานได้มองออกมาจากหน้าต่างแล้วก็เห็นกษัตริย์ดาวิดเต้นเหมือนกับคนแบบที่ว่า เต้นเหมือนกับคนที่ไม่คนเสียสตินะครับเต้นแบบไม่มีระบบไม่มีระบบไม่มีระเบียบนะครับเต้นไปอย่างนั้นนะครับเพราะว่าปิติยินดีนะครับมีคานนั้นก็ดูหมิ่นท่านดาวิดและบอกว่าวันนี้กษัตริย์ได้รับเกียรติเหลือเกินนะที่เต้นจนผ้าหลุดท่ามกลางท่ามกลาง ข้าราชบริพารทั้งหลายเนี่ยกษัตริย์ดาวิดบอกว่าเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าเมื่อข้าพเจ้าปิติยินดีข้าพเจ้ายินดีที่จะที่จะเต้นแบบนั้นถึงแม้ว่าใครจะดูหมิ่นก็ตามแต่เห็นไหมครับอันนี้คือสัญลักษณ์ของอันนี้คือสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่าการเต้นถวายสรรเสริญพระเจ้านั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากความปิติยินดีในพระเจ้านะครับดังนั้นสดุดีบทที่หนึ่งร้อยห้าสิบพี่น้องครับข้อที่สี่ได้กล่าวว่าอย่างนี้นะครับบอกว่าจงสรรเสริญพระองค์ด้วยรำมนาและการเต้นรำ จงสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงเครื่องสายและปี่เห็นไหมครับนั่นนี่คือสิ่งที่พระวจนะของพระเจ้ากล่าวไว้สดุดีบทสดุดีนั้นเนี่ยท่านดาวิดเป็นผู้เขียนส่วนมากและก็ตอนนี้ข้อนี้ท่านก็เป็นคนเขียนเช่นเดียวกันดังนั้นท่านเขียนเพราะว่าท่านมีประสบการณ์ในการเต้นรำสรรเสริญพระยาเวห์ และเราขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมอยากให้พี่น้องได้ตระหนักนะครับว่าความปิติยินดีนั้นนะครับเมื่อเราปิติยินดีนั้น มันควรจะแสดงออกมานะครับพี่น้องครับพี่น้องเคยไหมว่าพี่น้องได้สิ่งใดและมีความรู้สึกดีใจสุดๆและพี่น้องไม่แสดงอะไรออกมาเลยมันก็ควรจะคิดนะครับว่าพี่น้องแบบไหน อย่างเช่นสมมติว่าพี่น้องนะครับมีคนซื้อรถซื้อรถเอาเอาเอารถเบนซ์อ่ะแล้วให้พี่น้องคันหนึ่งฟรีๆและพี่น้องก็ยืนทำหน้าเฉยๆนะครับแล้วบอกขอบคุณขอบคุณอย่างนี้แหละครับ พี่น้องขอบคุณนะโอเคพี่น้องจะไม่ชัยโยโห่ร้องหรือครับ ธรรมชาติของความดีใจเนี่ยมันต้องแสดงอะไรออกมาใช่หรือไม่ แต่ถ้ามันไม่แสดงออกมาหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเราไม่ดีใจใช่ไหม นะครับหมายความว่าเราไม่ต้องการสิ่งนั้นใช่ไหมที่เราไม่ต้องการรถเบนซ์ใช่ไหมที่เขาซื้อให้หมายความว่าเราไม่ต้องการ สิ่งต่างๆหรือสิ่งต่างๆที่รู้สึกว่าทำให้เราปิติยินดีใช่ไหมเราไม่รู้สึกรู้สากับสิ่งที่เป็นความรู้สึกดีใจหรือเปล่าอันนี้เราผิดธรรมชาติของมนุษย์ครับพี่น้องครับมันผิดธรรมชาติของมนุษย์นะเพราะฉะนั้น คนที่มีความรู้สึกดีใจอย่างเต็มที่เนี่ยพี่น้องครับมันต้องแสดงอะไรออกมาอย่างน้อยก็หัวเราะออกมาแล้วก็รู้สึกว่า แล้วน้อยก็บอกว่าขอบคุณพระเจ้าหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันต้องออกมาสักอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องลองคิดดูนะว่าที่เราไม่เป็นเช่นนั้นเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้ปิติยินดีในพระเจ้าใช่หรือไม่การนมัสการพระเจ้าของเราจึงกลายเป็นเหมือนกับพิธีกรรมอะไรต่างๆสักอย่างหนึ่ง คนที่เข้าไปนมัสการพระเจ้าในคริสตจักรแบบนั้นพี่น้องครับมันจะทำให้รู้สึกเฉื่อยช้าในจิตวิญญาณเฉื่อยช้าในจิตใจและรู้สึกอึดอัดว่าเราไม่ได้แสดงออกในความปิติยินดีในพระเจ้าเลยนะครับพ่อแม่ได้ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้กับเรานะครับผมดูคลิปเรื่องของพ่อแม่ที่ซื้อลูกหมาซื้อลูกแมวให้กับลูกของเขาพี่น้องครับสิ่งที่เขาแสดงออกมาเขาร้องไห้เขาดีใจสุดๆนะครับเขาร้องไห้แล้วก็เข้าไปกอดพ่อแม่แล้วก็บอกว่าขอบคุณคุณพ่อคุณแม่อะไรต่างๆเหล่านี้เราจะไม่แสดงอะไรเลยเลยครับในการปิติยินดีในพระเจ้าเห็นไหมครับอันเนี้ยก็คือทำให้พี่น้องเห็นว่า มันเป็นธรรมชาติของคนที่ปิติยินดีและมันผิดธรรมชาติถ้าคนที่ ได้สิ่งที่ควรยินดีแล้วไม่แสดง ยินดีอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับอยากให้พี่น้องได้กลับไปคิดดูนะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องของ ธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากภายในใจที่นมัสการพระเจ้าด้วยความปิติยินดีนะครับ ในอย่างที่สี่นะครับนอกจากตบมือนะครับชูมือแล้วเต้นโลดและเต้นรำแล้วนะครับ ประการที่สี่นี่ก็โห่ร้องด้วยเสียงชื่นบาน โห่ร้องด้วยเสียงชื่นบาน พี่น้องครับในพระคัมภีร์ภาษาอังกฤษไม่ได้ใช้คำว่าโห่ร้องนะ แต่ใช้คำว่าทำเสียงชื่นบานให้เกิดขึ้นนะครับเสียงชื่นบาน บางทีในภาษาไทยถ้าโห่ร้องเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็ยังมองไม่ออกว่าโห่ร้องด้วยความดีใจหรือโห่ร้องด้วยความสะใจหรือโห่ร้องด้วยอะไรแต่ในพระคัมภีร์ใช้คำว่าเสียงชื่นบานนะครับท่านท่านทั้งหลายจงทำเสียงชื่นบานถวายแด่พระยาเวห์อันนี้มันจะฟังรู้สึกว่าจะเข้าใจมากกว่า พี่น้องครับในพระธรรมสดุดีหกสิบหกข้อที่หนึ่งบอกว่าแผ่นดินโลกทั้งสิ้นเอ๋ย จงโห่ร้องด้วยความชื่นบานถวายแด่พระเจ้า อ่าแสดงว่าอย่างน้อยเราก็เห็นในพระคัมภีร์นะครับว่าก็มีสิ่งเหล่านี้อยู่นะครับ พี่น้องครับ เกิดการโห่ร้องหรือการทำเสียงชื่นบานถวายแด่พระเจ้าเนี่ยพี่น้องครับมันมีพลังอะไร นะครับมันมีพลังอะไรบ้างมันมีมันมีมันมีความสำคัญอย่างไรบ้าง พี่น้องต้องกลับไปอ่านและพิจารณาเรื่องของอิสราเอล ที่ก่อนที่เขาจะเข้าแผ่นดินคานาอันซึ่งเป็นแผ่นดินพันธสัญญานั้นเนี่ย ชนชาติอิสราเอล ทำอย่างไร จึงสามารถทำให้กำแพงเมืองเยริโคเนี่ยพังราบลงได้พี่น้องต้องกลับไปอ่านในพระธรรมโยชูวาบทที่หก นะครับซึ่งพระธรรมโยชูวาบทที่หกเนี่ยพระเจ้าทรงสั่งอิสราเอลบอกว่า ท่านทั้งหลายเนี่ยนะครับให้เดินรอบกำแพง เมืองเยริโคเนี่ยพี่น้องครับกำแพงเมืองเยริโคเนี่ยเขาบอกว่าเป็นกำแพงที่หนาและสูงนะครับ และรถม้าสามารถวิ่งบนกำแพงบนกำแพงได้นะครับวิ่งบนสันกำแพง ได้นะครับแสดงว่ามันหนามาก นะครับ เพราะฉะนั้นอิสราเอลไม่ได้ใช้กำลังของทหารในการที่จะทำให้กำแพงเมืองเยริโคนี้พังลงราบ พระเจ้าทรงสั่งอิสราเอลบอกว่าให้เดินรอบกำแพงหกวันวันละหนึ่งรอบ เดินเสร็จแล้วไม่ต้องส่งเสียงอะไรนะให้เงียบเฉยๆเดินเสร็จแล้วหนึ่งรอบให้กลับเข้าที่พัก วันที่สองก็ให้ทำอย่างนั้นเดินหนึ่งรอบกลับเข้าที่พักจนถึงหกวัน แต่พระเจ้าทรงตรัสว่าในวันที่เจ็ดให้เดินเจ็ดรอบ และเมื่อครบเจ็ดรอบแล้วให้โห่ร้องขึ้นผมเข้าใจว่าโห่ร้องขึ้นด้วยความชื่นบานในพระเจ้านะครับไม่ใช่โห่ร้องขู่นะครับเพราะว่าคำโห่ร้องขู่พวกศัตรูเหล่านั้นเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ได้ผลแต่เมื่อโห่ร้องด้วยความชื่นบานโห่ร้องด้วยความชื่นบานเป็นการโห่ร้องอย่างเดียวกับที่เราถวายแด่พระเจ้า นะครับ จึง ทำให้ จึงทำให้กำแพงนั้นพังลงราบพี่น้องฟังดูแล้วมันไม่น่าจะมีเหตุผลเลยนะ นะครับเสียงต่างๆที่ต่อให้เสียงคนทั้งโลกจะไปโห่ร้องและจะทำให้กำแพงสั่นและพังลงมันก็คงไม่ใช่ ดังนั้นดูเหมือนไม่มีไม่มีเหตุผลเลยแต่เสียงแห่งความโห่ร้องแห่งความชื่นบานในพระเจ้า พระเจ้าทรงกระทำเช่นนั้น เพราะว่าเสียงแห่งความชื่นบานในพระเจ้าจะนำชัยชนะเหนือศัตรูมามาสู่คนของพระเจ้ามาสู่ชนชาติอิสราเอลเอเมนไหมครับพี่น้องครับ เราก็เชื่อว่าเสียงโห่ร้องแห่งความชื่นบานเมื่อเรานมัสการพระเจ้านั้นจะนำชัยชนะเหนือศัตรูที่ทำให้ จิตใจของเราชีวิตของเราเสื่อมทรามและจิตใจของเราหดหู่ มีชัยชนะเหนือสิ่งเหล่านั้นมีชัยชนะเหนือวิญญาณชั่วร้ายและมารซาตานที่ปรารถนาที่จะต่อต้านเราพี่น้องเชื่อเช่นนั้นไหมว่าเรามีมีอำนาจที่จะมีชัยชนะด้วยการโห่ร้องถวายแด่พระเจ้า นี่คือพลังแห่งการโห่ร้องสรรเสริญขอบพระคุณพระเจ้าครับพี่น้องครับเอเมนไหมเราขอบพระคุณพระเจ้านะครับ แล้วก็ในประการที่สองของตอนนี้นะครับบอกว่า เข้ามาอยู่เฉพาะพระพักตร์ด้วยการขอบพระคุณซึ่งเรากำลังอยู่ในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สองใช่ไหมครับที่บอกว่ามาเถิดให้เราร้องเพลงด้วยความยินดีถวายแด่พระยาเวห์ให้เราโห่ร้องด้วยความชื่นบานถวายพระศิลาแห่งความรอดของเราให้เราเข้ามาอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ด้วยการขอบพระคุณให้เราโห่ร้องด้วยความชื่นบานถวายแด่พระองค์ด้วยบทเพลงสรรเสริญผมพูดถึงเรื่องของการร้องเพลงการโห่ร้องสรรเสริญพระเจ้าแล้วนะครับอย่างที่สองที่มีอยู่ในข้อนี้นะครับก็คือการที่เข้ามาอยู่เฉพาะเฉพาะพระพักตร์ด้วยการขอบพระคุณ หมายความว่าอะไรครับหมายความว่า เข้ามาเฝ้าพระเจ้าด้วยการขอบพระคุณพระองค์อยู่เสมอและสิ่งเหล่านี้ที่เราทำนั้นเราต้องทำร่วมกันนะครับพี่น้องครับบางคนบอกว่าอยู่ที่บ้านฉันอยู่ที่บ้านคนเดียวก็ได้ฉันขอบคุณพระเจ้าคนเดียวก็ได้พี่น้องก็ต้องคิดดูนะครับว่าการที่พี่น้องขอบพระคุณพระเจ้าคนเดียวนั้นพี่น้องได้รับกำลังมากน้อยแค่ไหน ดังนั้นพี่น้องครับการมาอยู่ร่วมกันในคริสตจักรแล้วก็ขอบพระคุณพระเจ้าร่วมกันสรรเสริญพระเจ้าร่วมกันปรบมือขอบคุณพระเจ้าร่วมกันโห่ร้องเต้นรำร่วมกันในคริสตจักรนั้นน่ะมันจะมีพลังที่ทำให้เราทั้งหลายมีชัยชนะเหนืออุปสรรคปัญหาเหนือศัตรูเหนือวิญญาณชั่วร้ายมารซาตานอย่างไรอยากให้พี่น้องได้กลับไปคิดพิจารณาในค่ำคืนนี้ก่อนที่พี่น้องจะหลับนอนเอเมนไหมครับ ก็ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องนะครับ เราจะมาพบกันใหม่วันวันพุธนะครับพี่น้องครับวันพรุ่งนี้ผมจะขอย้ายเป็นวันพุธเพราะว่าวันพรุ่งนี้ผมไม่สะดวกในการที่จะสอนขอย้ายเป็นวันพุธนะครับเดี๋ยวคุณต้นก็จะลงไลน์เตือนพี่น้องอีกทีหนึ่งนะครับวันพรุ่งนี้ไม่มีนะครับแต่วันพุธจะกลับมาครับเราจะมาเริ่มใหม่เราจะมาเริ่มในข้อที่สามนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเกี่ยวกับข้อสามถึงข้อหกเรามาดูว่าพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้พูดอย่างไรในพระธรรมสดุดีบทที่เก้าสิบห้าครับในค่ำคืนนี้ขอพระคุณและความรักของพระเจ้าดำรงอยู่กับพี่น้องขอสันติสุขความชื่นชมยินดีในพระเจ้ามีอยู่เสมอในชีวิตของพี่น้องนะครับขอพระเจ้าอวยพระพรครับ